สิงห์มาวินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สิงห์มาวินครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
มีตะเภาแก้วเด่นพัทลุง
คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ซิเวีย สิบเก้าครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ปล่อยๆหกสิบห้าหกสิบหกครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเตะขา
แล้ววันนี้เราเจอกับ
ก้องภูธรครับ
ก้องภูธรเคยเจอกันไหมยัง
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
และได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
มีครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
คอยดูไม่ดีกว่าครับ
ก็ค่อยไปเรื่อยเนอะอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ครับผม ราชดำเนินครับ
ที่นี่ใช่ไหมเมื่อเดือนก่อน
ครับผม ครับ
วันนั้นเราต่อยเจอใคร
ราชสีห์ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ออกไปพลาดแพ้คะแนนเขาแบบไงพลิกหรือว่า
แพ้ครับ
พลิกแพ้เขาแล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามหกครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสามเจ็ดครับ
ก็ไม่มีผลอะไรเนอะสบายสบาย
ครับ ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมพวกนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
สามสิบครับ
สามสิบกว่าไฟต์อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม สงขลาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวสงขลาช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับผมวันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
เกิดแน่นอนโอเคขอบคุณมากครับ